สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Chivalry ภาคที่ 2 นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ map ที่ชื่อว่า The Battle of Wardenglade นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นสนามแบบไหนสนามรบแบบไหนนะครับ ซึ่งเจ้า map นี้แผนที่อันนี้มันให้เราเนี่ยครับ score limit ได้นะครับ กับ time limit ก็คือจับเวลานับถอยหลังได้นะครับ ว่าสนามหนึ่ง10 นาทีนะครับ และจำนวนบอทที่เล่นกับเรานะครับ ก็คือ 32 คน แล้วก็ score limit คือใครสามารถที่จะทำแต้มได้ถึง 35 ก่อนคนนั้นชนะนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อ๋อ นี่คือพื้นที่นะครับ เนี่ยครับ Wardenglade นะครับเพื่อนๆ
Elimination at Wardenglade!
เนี่ยครับที่นี่เลย ตามแผนที่มันจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ นี่มี warm up ก็คือนับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ใครที่จะฆ่าได้เกินครบ 35 คนนะครับเพื่อนๆ ก็คนนั้นชนะไป 4 3 2 1 เริ่มแล้วนะครับ
Prove yourself as the best fighter in the land. Eliminate everyone!
โอ้ <laughs> ตีกันเองเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น มันจะมาลุมผมเลยอะ อุ้ย ต้องดูข้างหลังให้ดีนะครับ ชอบมีมาแจม นี่ คอมแม็กนะครับ คอมแม็กได้ไป3โอเค ผม4ผมนำละ โกเบิร์กนะครับ นี่ บราซิโอ ป้องกันได้ถอยมา ตรงไหนบ้าง อ๋อ ตรงฝั่งนี้นะครับ ที่มีคนเยอะๆหน่อย โห หั่นคอขาดเลยอะคอขาดเลยนะครับ เพื่อนๆดูดิ ไอ้นี่โหด โห มาอีกแล้ว ระวังข้างหลังให้ดีนะครับ โอเค อุ้ย โอ้ โอ้โห มี3ด้านเลยเมื่อกี้ <laughs> ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอีก เดี๋ยวดูนะครับว่ามีคนนำเราหรือเปล่า มา โอเค โอ้โห พยายามอย่าให้มีคนอยู่ข้างหลังเรานะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีคนอยู่ข้างหลังนี้ก็โอเคนะครับ
The leader requires only 20 more victories.
โอ้โห อีก20คน ไม่ใช่น้อยนะ โห ตรงนั้นลุมกัน3คนเลยอะ อุ๊ย โห มากันเพียบเลย โอเค อันนี้มันจะนอกแมปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเตือน นี่ฟันจากด้านล่าง ตรงแถวที่ต้นขา โอ้ พลาดนะครับ อย่ามาเก็บตกเรา โอเค
Holy show!
ไม่มีแบนเดด
Shite no!
อยากได้แบนเดด นี่22แล้ว โกเบิร์กนี่ โกเบิร์กนี่คือผมนะครับเพื่อนๆ อุ๊ยโหข้างหลัง โอเค ระวังข้างหลังให้ดีนะครับ มันชอบแบบมีมาตอดด้านหลังเรา เราไม่ทันมองนะครับเพื่อนๆ โอ้4คนมารุมมาตุ้มกัน
The leader needs only 10 more.
นี่ป้องกันได้ โอ้โอ้มาแล้ว โอ้ อุ้ยลงมาข้างล่างก่อน มาสิมา อุ้ยข้างหลังว่าแล้ว ไปเล่นเขาทีเผลอเพื่อน นายไม่แมนเลยนะ <laughs> แต่ผมก็เล่นทีเผลอเหมือนกันนะ เหมือนเก็บตกอะครับ โอ้โหเนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับ ประมาทไปนิดนึง เอ็ดมอน เอ็ดมุน เอ็ดมุนเหรอ เอ็ดมุนเป็นคนฆ่า มาละ
Three more kills and the leader is victorious!
โอเค
The kill leader is near victory!
เหลืออีก2คนนะครับ เพราะว่ามันเอา35คน คนที่34หรือ อาซิมะ34 อุ้ยคอขาดเลยนะครับ นี่คนสุดท้ายแล้ว35ก็คือชนะแล้วนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อย
Victory!
ชนะแล้วนะครับโกเบิร์ก เฮ้ย เราชนะ <laughs> <laughs> ผมชนะแล้วนะ อุ้ยด้านหลัง เฮ้ยเพื่อนชนะแล้ว <laughs> โอเคนะครับ The Battle of Wardenglade นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับก็ชนะไปแล้วนะครับ สถานที่ก็สนุกนะครับ แมปนี้ใช้ได้ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ วันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับมาโม Channel ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Chivalry นะครับภาคที่2นะครับเพื่อนๆโหมดเกมก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆ นานๆ ก็เบื่อได้นะครับ เพราะว่ามันจะฉากเดิมๆ การโจมตีเดิมๆนะครับ อาวุธก็เดิมๆ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็ถามว่าสนุกไหมใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ